อันนี้ลงแข่งมันลงแข่งสนุกสนานได้อย่างเดียวนะเงินรางวัลมันน้อยไปนะครับ มันไม่เหมือนเกมพวก ROV หรือพวกที่ซ้อมแบบจริงจังได้นะครับยอมเหนื่อยมาซ้อมเผื่อฟลุกได้เงินรางวัลที่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เอาไว้เล่นแบบสนุกสนานกันเองเล่นเป็นทีมก็แบบไปแข่งกันเองสนุกสนานดีกว่านะครับอย่าไปหวังว่าแบบต้องชนะต้องอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่ได้ feel บรรยากาศในการแข่งก็พอแล้ว แพทว่าอะไรวะ อ่านไม่ทันอยากเล่นเป็นงานแบบพี่คงเป็นชีวิตในฝัน อยากเล่นเกมเป็นงานเหรอ ถ้าเล่นเป็นงานจริงก็เบื่อมันต้องเป็นเกมที่เรารักแล้วก็ต้องคิดแบบนี้งานที่เล่นเกมเนี่ยวันหนึ่งเกมที่เราเล่นน่ะเราก็ต้องเลิกเล่นไปนะแล้วเราจะไปทำอะไรถ้าเกิดเราไปเจอ เกมที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยโคตรน่าเบื่อเลยนะครับก็อันนี้พี่โชคดีที่แบบพี่ทำเป็นเวลาว่างแล้วก็มีหลายคน support นะครับก็คือโชคดีนะครับตรงนี้ที่แบบได้เล่นเกมด้วยได้หาเพื่อนคุยแล้วก็มีคนมาคุยแบบนี้นะครับสนุกสนานได้สร้างความบันเทิงให้คนอื่นนะพี่รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำตรงนี้นะ ถึงมันจะเป็นงานอดิเรกก็เหอะ แต่พี่ก็คุ้มกับการที่พี่แบบอดนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นเกมสนุกดีชอบเลย ขนาดแรงซุปสแลมยังไม่มีใครเหลือมองใช่
ナイスアシスト。
ตั้งแต่ได้อัดฉีดมา500อาคังงีเราโหดจังวะ จัมบอลได้รัวๆนะปกติจัมไม่ได้นะครับ
なめんな。
ไม่เป็นไร ตูมเป็นไงเซฟบอลให้ด้วยอ่ะเนี่ยพลังแห่งเงินไง อะไรล่ะครับพื้นที่นี้ของผมโอ้โห เอาเรื่องว่ะ ปาบอล ปาดีนะไม่ส่งให้พี่จี้ สวยครับ
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？しまった。
พี่มีความสามารถแหละพี่ไม่โชคดีหรอกขอบคุณมากๆขอบคุณแพทมากๆครับ เฮ้ยสวย เออ เนี่ยล่ะ อย่างเฟี้ยวอันนี้เอารูน2มาใช่ไหม ถ้าเป็นพี่เมื่อกี้สอย3แต้มไปแล้ว ไม่โดนตบแน่นอนแต่รบกวนไม่รบกวนอีกเรื่อง
なめんな。
อะไรล่ะครับนี่ผมอัดฉีดมา500จะมาดังได้ยังไงล่ะ ดูด้วยเขาอัดฉีดมาเยอะขนาดนี้ <laughs> เขาอัดฉีดมาเยอะขนาดนี้ ผมจะปล่อยพวกคุณไปได้อย่างไร
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ปกติไม่ตบแบ็คดังนะครับอันนี้ต้องตั้งใจเล่นนิดนึง มีเงินรางวัลอัดฉีดมา500เนี่ยสบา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 ย <laughs> โอเค ไม่ได้ละ ตลกตัวเราเองว่ะ โอ้โหเป็นดังจังหวะ2เหรอ เฮ้ยโคตรเฟี้ยว <laughs> โดด3คนเลยอ่ะ ถ้าเขาโดดหมดเลยอ่ะ ช็อตเมื่อกี้เป็นพี่ลากไปยิง3แต้มเลยใจถึงใจถึง โอ้โหมันสมหน้า สมหน้า turnover ไปดิ
見てやがれ。
สวยครับอะไรอะไรออกไปเลย <laughs> เซนเตอร์ออกไปข้างสนามเลย ตรงนี้รุ่นใหญ่เขาเล่นกัน
なめんな。
สักครู่ฝากด้วยครับ หลบได้ นี่ล่ะ โอ้โหซ้อนให้ด้วยว่ะขยันจัดวีแคท ตบยังไงวะไอ้แว่นเนี่ย มันต้องรอมันกระดึ๊บไปก่อน1ครั้งใช่ปะ ดังทั้งวันเลยไม่ค่อยเจอคนเอามาดังอ่ะส่วนใหญ่ก็มายิงอ่ะ รูนเต็มเหรอขาด20รูนแค่20มันไม่ช่วยอะไรนายหรอกเจม เกมเนี่ยรูนไม่ได้วัดทุกอย่างหรอก มันวัดกันที่ทีมเวิร์ก โคตรเท่ หล่อเท่ อ๋อจังหวะ 1.5 โอเคต้องรอให้เข้าม้วนไปก่อนแล้วค่อยตบถูกต้องปะ
上等だ。
แล้วไปแล้วนะครับจังหวะนี้ โดดโดดขอบคุณมากแค่นั้นแหละ เอา <laughs> ขอโทษ มันจ่ายติดได้ไงวะวิลืม 1.5 1.5 ท่องไว้ มันรูนใหญ่ รูนใหญ่ก็ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดอะแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง 2.2% อะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยเองเจม
負けねえぞ。
ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามมั่ง ไม่ได้แอมพี่หรอกไอ้น้องจะมายิงง่ายๆไม่ได้หรอกพี่วิ่งทั้งสนามตอนเนี้ยอัดฉีดมาวิล้มอ่ะ ผมเล่นตีผมแบกแทบทุกเกม อ้าว ก็ดีแล้วไงไม่ดีหรอ อะไร อะไรอะครับโดดขอบคุณมาก ที่ไว้ใจเรา
どうした？5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
สามัคคีกันดีมากเลยนะเราให้เขาโดดเขาก็โดดให้นะครับน่ารักจริงกดเดี๋ยวจบเกมเดี๋ยวกดไลค์ให้ที
ナイスアシスト。
ตูม รีแลงพี่วอร์นิ่งจองตัวโยชิดะแล้วนะครับ
まぐれがあるか。
โอ้โหขอโทษตำแหน่งไม่ได้อะ โยชิดะมีคนจองตัวแล้วรีแลงตอนนี้พี่วอร์นิ่งเขาอยู่ตัวแล้วมั้งสุดยอดสแลมดังอะใช่ไหมพี่แต้มน่าจะอยู่ตัวแล้ว อุ้ย บินไปได้ไงวะ เฮ้ยเก่งจัดว่ะช็อตเมื่อกี้
絶対勝つんだ。
เขา rebound ได้คือแบบ เจ๋งอะช็อตเมื่อกี้จริงๆไม่ควร rebound ได้นะโดนเบียดไกลขนาดนั้น นี่ไงล่ะทำ AFK ว่ะแล้วก็ยิงเลยแล้วกัน
俺の本当の姿だ。
เหลี่ยม โยชิดะในเหลี่ยมเหรอ ในเหลี่ยมเหรอ ไปไม่ได้วะ เฝ้าไอ้แว่น advance อยู่ ใครตายจะพาผมไปหอ ทำไมอ่ะ นายไม่ไปหอกับเขาอ่ะ โดดโอเคอีกขออีกทีโอเคไป
任せてくれ。
คือเขาไม่ให้เราทำแต้มเอาง่ายๆถ้าเขาไม่โดดพี่จะดังบ้างนะครับเขาโดดทุกครั้งนี่คือพี่ทำแต้มไม่ได้แน่นอนนะอันเตะอันเตะ ฟับม้วนอันเตะ ผมจอง MTM ได้ไหม <laughs> ได้พี่ <laughs> เขาต้องมาไล่จองพี่กันเปล่าแต่ MTM โหดจริงนะครับในชมรมอ่ะใครเอาง่ายๆชมรมพี่อ่ะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะไปกอดขาเข้าไว้นะพวกสุดยอด Slam Dunk อ่ะเขาเล่นกันหมดนะครับส่วนใหญ่ชมรมพี่นิสัยดีนะครับประมาณ 80% ในชมรมอ่ะเขาไม่สนใจ rank เลยนะครับถ้า re-rank อ่ะเล่นถ้าเราไม่ได้ห่วยมากๆนะครับยังไงเขาก็เล่นกับเรา ขอแบบ re-rank ขอเล่นด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปจีบเขาไว้อ่ะ ไปคุยกับเขาบ่อยๆอ่ะ เขาพาเราแบกแน่นอนนะครับเกมเนี้ยเล่นกับพวกสุดยอด Slam Dunk สนุกมากๆนะครับ
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ฝีมือเขาแบบว่าสุดจ้า ผมจองพี่ไวน็อต <laughs> จองตัวกันรัวๆเลยว่ะ แล้วเราได้เพื่อนเล่นด้วยไงแถมแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเราไปอยู่คนเก่งๆมากๆนะครับฝีมือเราจะพัฒนาไปเองนะ
誰が相手だろうと負けねえ。
แบบไวอะแบบก้าวกระโดดแต่ถ้าเราไม่ไปอยู่คนเก่งๆอะพยายามจะแบบกดแต่พวกแรงน้อยๆอย่างเงี้ย เราจะไม่พัฒนาฝีมือนะยิ่งเราไปอยู่กับพวกแก๊งนักแข่งได้นี่สบายเลย
一つ教えといてやるぜ。
ข้อมูลแน่น
バスケットは算数じゃない。
เล่นทุกวันทุกวันแล้วเราจะเก่งเองนะครับ อยากถามชัยชนะคืออะไรเหรอพี่เล่นมาจะ20เกมยังไม่มีวี่แววเลยโหหนัก damage นายโหดมากว่ะยังไม่ชนะเลยเหรอ20เกมอะนะ ค่อยเล่นวันอื่นไหมวันนี้ไม่ใช่วันของนายแล้ว อยากจะกลับมาอดนอนเล่น Slam Dunk อีกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนานๆเล่นทีสนุกฟาร่า แต่เกมเนี้ยดูคนอื่นเล่นสนุกนะครับบางทีพี่ไม่ได้ stream ไปดูคนอื่นเล่นสนุกดีอะสนุกเลยนะ ตีพี่มิสึแกร่งหนึ่งนะครับคันมือ <laughs> คันมือนะกดลบแพ้ลบ200ชนะได้30ใจถึงใจถึงเขากดตั้งแต่ในศึกสุดยอดอันนี้กดในแรงเลยนะครับ จัดไป2วันก่อนเล่นแต้มเหลือ700เองอะพี่ กลับมาได้ เจอคนเทพๆพากลับมาได้ชนะรัวๆโชคดีมากเฮ้ยไม่โชคดีหรอกฝีมือ มากิโดนแฟนเลิกมาสินะ อะไร
一本じっくり。
อะไรนะ เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย <laughs> แก๊งวีเฮ้ยสวย เฮ้ยสวย <laughs> ทำไมสวยขนาดนี้วะ สวยมากอ่ะ โล่งไม่ลงนะครับ
負けねえ。負けねえぞ。
มากี่เป็นไม้ ยังไงไม่ get มุกอ่ะใคร get มุกบอกหน่อยดิ มันคืออะไร ไม่ต้องตบเขาก็ได้แค่ชูมืออย่างเดียวโยชิดะ แค่ชูมือไม่ต้องตบเขาอะชูอย่างเดียวอะเอาแบบว่าให้รบกวนชัวร์100%อะมันยิงไม่แม่น สวยครับ เป็นไงล่ะดูแพทว่าแกร่งหนึ่งว่า
どうした？5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ดูชื่อมันสิ อ๋อโอเคชื่อไม่ มุก5 บาท10อ่ะ10 บาทก็เอานะ
ナイスパス。一本じっくり。
ป่าขึ้นสนามลงหรือเปล่าวะ ยังไม่ลงด้วยอ๋อไม่รูน2แต้มป่าไม่ลงต้องรูน3สวยครับโอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยว่ะส่งบอลให้ข้างหลังแล้วก็จัมชูตยิงเลย super combo เอายากมากแพง โอ้โห โอ้โหคุณสองมันใจเย็นจังวะเอาแล้วไม่ลงว่ะ
絶対に負けん。
สวยยังไงล่ะข้างเขาก็สวยเหมือนกันไม่ใช่ข้างเรา นี่ไงอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว บาทเดียวก็เอาด้วย บาทเดียวก็เอา โอ้โหเดาถูกแต่ตำแหน่งไม่ถูกต้อง น่าจะกดทิศทางผิด
一本じっくり。
ส่งใกล้มากโคงเลตัดบอลโชคดี พลาดแล้วนะครับจังหวะนี้
しまった。
กล้าสไลด์ไปทางแพทเหรอ ตบเสียหลักนะบอกเลย
リバウンド
ตาลายมึน
桜木。
มึนเลยนะครับช็อตนี้ยืนนิ่งกันทั้งสนาม เฮ้ยตัดบอลอีกแล้วว่ะ แพ้ตรงนี้แหละเออล่วงไปดิล่วงไปดิ
一本じっくり。
เฮ้ยสวย โคตรเฟี้ยวจัดไปดิ นี่แหละสมแล้วที่แกร่งหนึ่ง วุ้ยขาดเลยว่าช็อตเนี้ย เออ
負けねえ。負けねえぞ。
ดูเจมันชวนใครจะกล้าเล่นกับมันวันนั้นมันก็ชวนพี่แบบเนี้ย พี่ตั้มเล่นไหมครับ ผมว่าจะมาโยนใส่พี่หน่อย
絶対に負けん。
อ่ะใครกล้าเล่นกับเจบ้าง
どんどんボール回していくぞ。
สวยครับ พี่วันนี้บอกปล่อยผมไปเถอะครับ
いける。
โอ้โห แล้วโคตรเฟี้ยวเลยว่ะโยชิดะจัดไปเซฟ
ナイスパス。
การันตีชัยชนะ ตีละ
面白い。
เคลี้ยงบอลมั่วยังลงห่วงเลย ท่าอะไรของเซนโดนะ ปาบอลไม่น่าจะลงได้ ไวมาก โอ้โหซ้อนให้ไม่ทันอ่ะ
今年こそ湘北が優勝するぞ。
เขาโดนสกรีนไปไม่ถึง ตอนแรกไปแล้วนึกว่าไม่โดนสกรีน ยัดเลยแล้วกัน <laughs> ไม่ลงเว้ย เอาแล้วอันติว่าวซากุ
絶対に負けん。
เรียบร้อยเสียขวัญ
勝負はこうでなくちゃいかん。
ตูม
面白い。
อันติเต็มแล้วอะ เต็มมือเลยครับ
負けねえ。
เสร็จเรา
負けねえぞ。
นำ10แต้ม45วิ ชนะแน่นอน เพราะข้างเรามีเซนโดถือบอลได้ด้วยนะครับ นี่โชว์ท่าด้วย พี่โชว์มั่งวับตูม อ้วนผิวอ้วนผิว แกล้ง AFK แกล้ง AFK แล้วตก เป็นไง เนี่ย พลังแห่งการอัดฉีด500บาทไง โคตรเข้ม <laughs> มีคนอัดฉีดมา500บาทนะครับผม
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
อาคังกิเปลี่ยนร่างเป็นเซนเตอร์ที่แท้ทรู
私のことは。
ปกติเล่นไม่เอาอะไรเลย
ナイスパス。
ต้องยิง3แต้มให้ลงแล้วจังหวะเนี้ย เหมือน3แต้มมีสแต็กโล่งอยู่1ดอก โอ้โห
リバウンド
แล้ว
桜木。
จังหวะนี้รีสู้เขาไม่ได้นะ ระวังเจมนะ เจมจะไปพาแตกทั้งชมรมเลยนะครับ มองตามไม่ทันเลยใช่ อย่างนี้แหละ ทำใจพี่ พวกเราอายุเยอะแล้วเลี้ยงไวๆแบบนี้ไม่ได้นะมึนหัว รีสู้ได้แบบว่าเจอใครยังไม่เห็นเลย ฮานาเหรอ ฮานาเก่งนะ ทิปอินนะครับ ก็อารมณ์เดียวกับอาคังิ2แหละ เล่นใกล้กัน
ナイスパス。
負けねえ。
เจอใครอ่ะโบแจ็คเหรอ
負けねえぞ。
ใครวะ เจเจ ตึงปะ แรงอะไร ใครรู้จักบ้าง โอ้โห นึกว่าจะได้เต็มมือ ผมมีตังค์แต่เมียไม่ให้เติมดีมาก สวัสดีครับ ECO FF ชื่ออ่านยากจังวะ
面白い。リバウンド
ไม่น่าห้าวเลยวะ
桜木、こいつ。
อุ้ยล้มแล้วพลาดกด skill พลาดสินะ ดับดับ
はっ、来い。
สู้เขาทีมเรา ฉันจะพาเธอลอยปั๊บ ได้ปะ ปั๊บแต่ได้ปะ ห้าวไปหน่อย ตัดบอลไปได้ เฮ้ยปกติ2ลง1นะเปิดมาไม่ลงได้ไงวะ
リバウンド桜木。
ตอนนี้ไม่ปกติละ พลาดแล้ว ปั๊บ
ナイスパス。
ลูกลงนะครับเรียบร้อยห้าวเกิน
なめんな。面白い。
ขอโทษเลยช็อตนี้ ไม่คิดว่าเซนโดมันตกไกลขนาดนั้นแล้วมันปาระเบิดแฟลชไปด้วยนะครับ อย่างเซ็ง3แต้มโดนไปแล้วนะครับลูกลง นี่นะ
リバウンド桜木。
มันซ้ำได้ด้วยอ่ะ เซนโดสกัดดาวรุ่งแสบตาด้วยไม่ใช่หรอ จัดไปดิ พาทัวร์พาทัวร์ไอ้พวกเล่นเก่งต้องพาทัวร์
嘘。
จูเนน ได้เรื่องว่ะ เฮ้ยลงไม่ลง ผมใช้รูน3แต้มนะครับเพื่อน เมื่อกี้เราลบกรุนแรงไปลูกหนึ่งใช่ป่ะน่าจะครึ่งสนามลง
前
ขอแป้นไปเลย คนจริงต้องครึ่งสนามว่ารบกวนอะไรครึ่งสนามเขาไม่นับรบกวน
負けねえぞ。
หูฟังใส่รุ่นอะไรเบาไหมเบาครับรุ่นนี้ดีที่สุดตั้งแต่ใช้หูฟังมา
天才！勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
เห็นเขาว่ามีอีกรุ่นหนึ่งของโซนี่ดีมากๆแต่ว่ามันแพงจัดไม่ไหว
私のことは。
รุ่นนี้ยังพอรับได้อยู่ โอ้โหหัวจะปวด
もらった。
負けねえ。
เดี๋ยวให้ดูว่ารุ่นอะไรนะแป๊บหนึ่งนะครับขอเล่นแป๊บหนึ่งแม็ก
負けねえぞ。こいつ。
勝負はこうでなくちゃいかん。
ตูม
来い。
แสบตาเตนโดจังเลยวะ โอ้โหพระเจ้า ไกลอะไรขนาดนั้น เลิกใช้แบบเต็มหูเพราะปวดคออันนี้ไม่ปวดคอครับจะต้องถามเล่นกี่ชั่วโมงถึงจะปวดคอ แต่อันนี้ไม่ปวดคอเบาครับส่วนใหญ่จะปวดหูมากกว่าพวกหูฟังพวกนี้
どうした？ 5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ซื้อออฟตันมาใส่เอาไว้กันไอ้ระเบิดแฟลชเนี่ย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。ナイスパス。
โดนไปดิ
これが俺の本当の姿だ。
เฮ้ยได้ เอ้ย
絶対勝つ。
まさか。
โอ้โหไม่ถึงตัวติดเพื่อนสวยครับ
どけ、パスくれ。お前らをぶっ倒す。
สวยมากครับผม
決まった。
อันนั้นรูนอะไรวะอ๋อการันตีลง วิ
もらった。
โอ้โหมาทันด้วยวะ
負けねえぞ。
เจ๋งดีว่ะข้างเขา ต้องโดนสามอันติแล้วแบบเนี้ย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ระเบิดพลัง 5แต้ม16 วินาทีถ้าเราเล่นมั่วเขาจะทันหรือเปล่าวะ พาทัวร์ก่อน พาทัวร์แล้วยิง
絶対に負けん。
ยิง
勝負はこうでなくちゃいかん。
เสร็จแล้ว อันนี้หูฟัง อะไรวะ ไม่ลง หูฟัง JP เอ้ย 7 7P ของ แป๊บนึงนะเหมือนจะมีกล่องอยู่แถวนี้ ใครขโมยกล่องไปวะ <laughs> กล่องหายแป๊บนึงแป๊บนึงมีอยู่ ของ Steel Series ใช่ครับของ Steel Series นะครับARCTIS แล้วก็เลข7แล้วก็ตัว P นะครับแล้วก็ตามด้วย Wireless โอเคอันนี้รุ่นนี้ชัวร์ครับอันนี้เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาดู รุ่นนี้ดีครับมันลดราคาบ่อยด้วยช่วงลดราคาจะไม่แพงมากแต่ถ้าเอาชัวร์เลยเอาแบบว่า ฟังแล้วฟินนะครับฟังแล้วฟินเลยเสียงก็ฟินด้วยนะครับจะเป็นของ Sony อ่ะตัว wireless อ่ะตัวหนึ่งประมาณ 9,000 ตอนลดราคา ตัวใหม่ที่เขาออกอ่ะ เขาว่าเบาเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งของ Razer นั่นน่ะ ไอตัวใหม่ที่เขาออกอ่ะมีรู้สึกมีระบบสั่นด้วยนะครับอันนั้นเบาเลย Sony WH ได้ไหมใช่ไหม จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับลองไปดูรีวิวดูมันจะมีตัวเทพของเขาอยู่ที่มันเบาสบายแล้วก็เสียงเทพนะครับ อีกตัวหนึ่งของ Razer นะแนะนำหูฟังอ่ะ สองตัวนี้เล็งอยู่แต่มันแพงก็เลยไม่เอาก็ประมาณได้ 9,000 ทั้งสองตัว แต่ตัวนี้ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนานละ